ดูเรื่องของการฉีดวัคซีนครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ออกมาชี้แจงถึงเรื่องของประสิทธิผลของวัคซีนรูปแบบต่างๆนะครับแล้วก็มีสั้นๆช่วงหนึ่งที่พูดถึงเรื่องของข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนที่จะปรับจากการฉีดเข้ากล้ามเนื้อเป็นการฉีดเข้าชั้นผิวหนังซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับถ้าเราย้อนไปก่อนหน้านี้คุณหมอธีระวัฒน์ เหมจุฑาเคยเสนอเอาไว้แล้ววันนี้ก็เป็นอีกครั้งที่คุณหมอย้ำแนวทางนี้ครับ นายแพทย์ธีระวัฒน์ เหมจุฑาคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับคุณหมอได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุว่าขณะนี้จุดประสงค์ที่คนไทยทุกคนต้องการเหมือนกันก็คือได้ฉีดวัคซีนที่มีอยู่อย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นเชื้อเป็นหรือเชื้อตายก็ตามเพื่อเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับตนเองโดยเฉพาะให้ครอบคลุมไปถึงสายพันธุ์เดลต้านะครับที่ตอนนี้กำลังระบาดอยู่ในขณะที่ไทยไม่มีวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าซีโนแวคในปริมาณที่เพียงพอการฉีดเข้าชั้นผิวหนังจึงเป็นทางออก โดยคุณหมอธีระวัฒน์บอกว่าการฉีดเข้าชั้นผิวหนังนั้นเป็นรูปแบบปกติครับที่ใช้กับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคอื่นๆซึ่งเมื่อนำมาใช้ในวัคซีนโควิดแล้วเนี่ยจะทำให้ภูมิคุ้มกันขึ้นเร็วที่สุดภายใน สิบสี่ วันแรกครับรวมไปถึงจะสามารถกระจายวัคซีนได้มากขึ้นด้วยเพราะว่าการฉีดวัคซีนเข้าชั้นผิวหนังจะใช้ปริมาณวัคซีนต่อโดสนั้นน้อยกว่าการฉีดวัคซีนเข้าชั้นกล้ามเนื้อ ยกตัวอย่างครับถ้าหากว่าเป็นวัคซีนแอสตราเซเนกาหรือว่าวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ในประสิทธิภาพที่เท่ากันเลยนะครับเมื่อฉีดเข้าชั้นผิวหนังจะใช้ในปริมาณที่น้อยกว่า ห้า เท่าหรือ สิบ เท่าเมื่อเทียบกับการฉีดเข้าชั้นกล้ามเนื้อส่วนการฉีดวัคซีนซีโนแวคและซีโนฟาร์มที่เป็นเชื้อตายในปริมาณ สิบ ล้านโดสถ้าหากว่าฉีดเข้าชั้นกล้ามเนื้อเป็นปกติที่ที่ฉีดอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับสิบ ล้านโดสเนี่ยก็จะเท่ากับว่าได้ฉีดให้กับคน ห้า ล้านคนแต่ถ้าหากว่าปรับแนวทางจากฉีดเข้ากล้ามเนื้อมาเป็นฉีดเข้าชั้นผิวหนัง สิบ ล้านโดสจะสามารถฉีดได้มากถึง สามสิบ ล้านคน สำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีนซีโนแวคไปแล้ว สอง เข็มแต่ว่าในขณะนี้ภูมิคุ้มกันตก ประเด็นนี้คุณหมอก็อธิบายเพิ่มเติมครับว่าสามารถที่จะฉีดกระตุ้นด้วยวัคซีนยี่ห้ออื่นอย่างเช่น แอสตราเซเนกา เข้าชั้นผิวหนังได้เพียง ศูนย์จุดหนึ่ง ซีซี ครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งภูมิจะขึ้นสูงมากสามารถป้องกันสายพันธุ์เดลต้าได้ซึ่งคุณหมอบอกว่าในขณะนี้ทั้งหน่วยงานรัฐและสถาบันการศึกษาต่างก็เห็นตรงกันในการฉีดวัคซีนเข้าชั้นผิวหนังครับแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือขั้นตอนการศึกษาและเก็บข้อมูลที่อาจจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยเนี่ยประมาณสักสามเดือนซึ่งหากต้องรอก็อาจจะยิ่งทำให้เสียหายมากยิ่งขึ้นครับ
ตรงนั้นเองอาจจะทำให้เราเสียโอกาสไป ก็คือเราไม่สามารถหยุดยั้งโรคระบาดได้ และในขณะเดียวกันถ้าหากว่าโรคระบาดหยุดยั้งไม่ได้นั้น จะเป็นการเปิดโอกาสให้ไวรัสมีการกลายพันธุ์ในประเทศไทยเราเองนะครับ ซึ่งตรงนั้นอาจจะประสบปัญหาหนักขึ้น ตรงนี้เองซึ่งสามารถทำได้ก็คือเราสามารถ ให้ ชั้นผิวหนัง เป็นเข็มแรกเลยได้ด้วยซ้ำ นะครับ เป็นเข็มแรกได้เลยด้วยซ้ำ ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนชนิดไหนก็ตาม และในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะเก็บข้อมูลติดตามไปเรื่อยๆ